มีชั้นตาแล้วมันก็ กี่ปีแล้วพี่สามสามสิบปี
โอ้โฮ นานมากจำไม่ได้
อ๋อแล้วคราวคราวนี้พี่มาทำอะไร มาเนี่ยเนี่ยมาธีรพรอ่ะ
ก็มาล็อก มาล็อก
มาล็อก
อา
ล็อกบน
ล็อกบนล็อกล่าง
ล็อกบนล็อกล่างสองช่วง
แล้วก็ทำ เอ่อ ไขมันสเต็มเซลล์
อ๋อก็เติมเติมที่ร่องใช่ไหมพี่เติมเติมร่องเฉย
ใช่ๆ แล้วก็วันนี้ก็จะฉีดโบท็อกซ์ตรงคิ้ว
ๆอืม
ที่ไม่ให้มันกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ๋อที่มันที่มันเลิกคิ้วตลอดใช่ไหมพี่อ๋ออ๋อเวลาพี่พูดมันจะเลิกมันจะเลิกคิ้ว
ใช่ ๆ
เดี๋ยวครับ อันนี้ถือนี่คือรูปใครครับ
อันนี้รูปใครพี่
นี่
จำไม่ได้
คุยมาตั้งนานเห็นถือผมเลยถาม
จำไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
พี่ต่อยถอดแว่นให้ดูหน่อย
ลบไปแล้ว ลบไปแล้ว
อันอันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนทำพี่ใช่ไหม
ใช่ ลบไปแล้วค่ะ
เอะ ก่อนทำกี่กี่วันนะพี่พี่ทำมากี่วันละทำ
<chuckles>
facelock แล้วก็ fat
หนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเต็มเต็มแต่ไม่ได้ไม่ได้แก้ตา ว่าแต่ตาพี่สวยขึ้นนะแบบหางตาพี่ขึ้นไปชั้นตามันชัดนะ
ไหนขอขอดูแบบถอดแว่นหน่อยว่า
พี่พี่ต่อยถอดแว่นให้ดูหน่อยได้ไหมคะโอเคเอ
เออเออ้เออเออมันมันขึ้นเลย
ย
เออมันขึ้นนะพี่
อันไหนลองลองเทียบเทียบข้าง
นี่คนเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ย
เออคนเดียวหรือเปล่า
โอ้โฮ
แต่ก็คือพี่บินมาจากอเมริกาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือบินตรงมาจากอเมริกาแล้วก็มามาที่ธีรพร ก็คือก่อนก่อนที่พี่จะบินมาผมผมเห็นว่าพี่บอกว่าคุยกับคุณหมอ เฟซเฟซ FaceTime กันใช่ไหม
ส่ง
ไม่ไม่อ๋อส่งรูปมาเฉยๆ
มาเลย ส่งรูปมาเฉย
ส่งรูปมาเฉยๆพอคุณหมอประเมินเสร็จปุ๊บก็พี่ก็ตัดสินใจมัดจำจองเลยเหรอพี่
ๆ ใช่ ๆ ๆ
อ๋อเอาพี่เล่าเล่าให้ผมฟังหน่อยแล้วทำไมแบบ ทำไม ทำไมต้องเป็นธีรพรอ่ะเอออันนี้อันนี้ผมถามในมุมพี่อ่ะ
ก็เชื่อ เชื่อมือ หมอชลธิศ
ก็คือ
ชื่อเสียง
ก็คือหมอชลธิศล้วนๆเลย
ใช่
โอ้ แล้วพอมาถึงเป็นไงพี่แบบธีรพร
ก็ทีมงานดีอะค่ะ ทั้งหมอที่ดูแล อะไร อธิบายอะไรแบบเรา เชื่อมั่นน่ะ ยิ่งเชื่อมั่นขึ้นก็ตัดสินใจ
อื
อืม ตัดสินใจวันนั้นเลยเหรอครับ?
ม
ใช่ค่ะ
โอ้
โอ้ก็คือดึงหน้าสองช่วงไปแล้วก็เติม เติมสเต็มเซลล์เข้าไปเนาะแล้ววันนี้ก็จะโบท็อกเพิ่มเนาะ
ค่ะ
อ๋อ แต่พี่ไม่มีแผนว่าจะแก้ตาเลยใช่ไหมฮะ อืม
ไม่ทำแล้วค่ะ เจ็ด จะ เจ็ดสิบสอง แล้วค่ะ
โอ้เจ็ดสิบสอง
โอ้โฮจะเจ็ดสิบสองแล้ว
ๆเจ็ดสิบสองแล้วเหรอ
จริงเหรอครับเนี่ย?
รูป รูปเนี้ยผมเชื่อนะอ่ะอย่างอีก
อะ
ค่ะ
รูป
นี่
รูปหนึ่ง
หนึ่ง
มีอีกรูปอีกรูปอีกรูปหนึ่ง
รูปหนึ่ง
อันนี้ก็คือรูปที่ส่งมาที่ทางทาง
อา ก่อน
ก่อนก่อนทำใช่ไหมนี่นี่รูป
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โ
นี้รูปนี้
ใช่ค่ะ
ฮ
อ๋
โอ
นี่นะ
อ
มาให้ประเมิน
้
อัน อ อันนี้เชื่อเนี่ย เจ็ด เจ็ดสิบ กว่าแต่
หูยเห็นผมเห็นคอเนี่ย
โอ้โฮ
อุ้ยแต่คอพี่ตึงมากเลยนะ
อุ้ยคอคอพี่ทำด้วยไหมฮะ
ไม่ได้ทำค่ะก็ผลลัพธ์ได้
ไม่
อ๋อ
โอ้โห
ในส่วนนี้
ก็คือ
เรียกเรียกว่าเป็นการทำอะไรนะ TRP โปรแกรม
อ่า TRP โปรแกรมก็คือดึงหน้าสองช่วงแล้วก็
ใช่
ก็
เติม
อ่าครับ
อ่า แล้วก็ เอ่อเอ๊ะคนเดียวกันหรือเปล่าวะพี่
โอ้โห แต่คอพี่เกลี้ยงเลยนะ
ใช่
อ่าแล้วก็ล่องชี้เป็นจุดๆเลยคือร่องแก้มร่องน้ำหมากแล้วก็เขาเรียกอะไรนะแก้มย้อยเนี่ย
อือฮึ
ผมผมอยากรู้อย่างเดียวเลย คุณสามีเห็นยังพี่
แล้วยังไม่ โอ้ย พอแล้วพอ
<laughs>
อ๋อพอแล้ว
<laughs> แปลว่ายังแปลว่า
อ๋อยัง
ยังยังอะ
ยัง
ไม่ไม่ไม่เขา เขา บอกเขาว่าแค่ไปฉีด
อ๋อ
อ๋อ
หน้าเด็กเขาไม่รู้ว่าผ่าอะไร
อ๋อแต่แต่ก็ยังไม่ได้ส่งรูปไปให้เขาดูใช่ไหมฮะ
อ๋อ
เขาก็เห็นอยู่อะเขาไม่ได้
อ๋อ
อ๋อเห็นอยู่
สังเกต
อ๋อ
อ๋อ
เพราะผมแบบปิดปิด
ก็น่า เอาอ่าบอกบอกบอก
อืม
หรือว่าเขาเขาเขารู้แต่ว่ายังยังยัง
อันนี้อันนี้นะ
นี่ห้ามออกสื่อนะอันเนี้ยเดี๋ยวหัวเล่นงานแย่
ไม่พูด ยัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
อ่าเอาฉีดฉีดบอกบอกไว้อ่านี่ฉีดนะครับอ่า
เออ เป็นเรียกเรียกว่าเป็น TRP โปรแกรม
อ่า TRP
เออ
อ่าอ่า
โปรแกรมอ่า
TRP โปรแกรม
อืมใช่
TRP โปรแกรม
อ่า
ไม่มีอะไร TRP โปรแกรมเฉยๆใครอยากรู้ TRP โปรแกรมคือคืออะไรก็สอบสอบถามกันมาได้อ่า
อืม
ใช่
แต่แต่ที่บอกได้ก็คือความเปลี่ยนแปลงว่าทำแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยังไงอืมดูดูแค่ดูเปรียบเทียบแค่เนี้ยก็ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ
อือฮึ
น่าสนใจ
อ่
ชัดเจนนะ
นะครับ
า
เห็นเห็นผลลัพธ์
เออมันชัดเจน
อืม
ชัดเจน
มันชัดเจนผลลัพธ์นะครับ
โอ้อันนี้คือเรากดกดไลฟ์สดกันแล้วเหรอ
อ่าใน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 
อ๋ออ๋อเรากดแล้วเหรอโอ้โห
ใน ในในวัยเอ่อเจ็ด
เนี่ยมีคนบอก
เจ็ดสิบสองจะเจ็ดสิบสองใช่ไหมครับ
เจ็ดสิบสองอือฮึ
โอ้อ่าผมอธิบายนิดนึงพี่เขารีบแล้วพี่เขาก็ไม่อยากให้ให้ใครรู้ว่าอ่ามามามาทำที่นี่เรา
อืม อืม
อืม
เราก็เลยขอถ่ายแป๊บเดียว
อือฮึ
ครับ
อ่าอันนี้คือก่อนทำพี่เขาอายุเจ็ดสิบสองอันนี้หลังทำก็ห้าสิบสี่สิบสี่สิบปลายห้าสิบ
อือฮึ
อ่า
ผมเชื่อว่าห้าสิบต้นอ่ะ
อ่าแบบแบบแบบไม่โกงนะอ่ะ
ช่วงประมาณนั้น ไม่
อือฮึ
ประมาณ
ไม่โกงไม่โกงประมาณนั้นห้าสิบก็คือ
อ่า
พี่เขาก็มาทำไปได้หนึ่งเดือนแล้ว
โอ้โห
อ่า
หนึ่งเดือนเองเหรอครับโ
หนึ่
อ่านคอมเมน
ห
งเดือนนี่อ่านคอมเมนต์นะฮะสาวสวยขึ้นเยอะมากสวยมากเลยค่ะสวยมากแอดคะใช่คนเดียวกันหรือเปล่าคะใน
ต์อ่านคอมเมนต์
เอออ่ะเอาพี่พี่
รูปนะฮะ
อืม
confirm หน่อยว่าคนเดียวกันนะ
โอ้ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าคะเนี่ย
คนเดียวกันใช่ไหม
<chuckles>
โอ้คนคนถามคนคน
<laughs> พี่เขายิ้มอย่าง
อืม
เออยิ้มอย่างเดียวเลย
เดียว
พี่พี่เขาพี่เขาไม่อยากพูดผมก็เลย
อ
อ่า
แบบพูดพูดให้ก่อนนั่นแหละ
ืม อือฮึ
อ่า
ครับ
อันนี้คือเดี๋ยวเราไลฟ์สดสักพักหนึ่งเราก็ปล่อยพี่เขากลับแหละอ่า
เนี่ย อือฮ
ครับ
ึ
อ่าพี่
เราไม่บอกด้วยว่าไลฟ์สด
ก็คือ เออ
อ่า
อืม
ก็ผมผมก็ไม่รู้ผมก็ถามพี่ไปเรื่อยๆนั่นแหละว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ อันนี้อันนี้คือรูปก่อนทำที่เอ่อมาถ่ายที่คลินิก
ใช่
ก็จะเห็นแบบร่องแกะร่องเนี่ยรูปเนี้ยร่องน้ำหมากคือเยอะมาก
อือฮึ
คือเวลา คนสูงอายุเนี่ยถ้ามีร่องน้ำหมากเนี่ยจะทำให้ดูแก่
อ่า
มากแก่กว่าเดิม
อือฮึ
ครับ
อ่า
อ่าอันนี้
แต่เนี่ยพอพอตอนเนี้ยคือคุณพี่เขาไม่มีร่องน้ำหมากเนี่ยก็คือจะดูแบบ อ่อนอ่อนวัยขึ้นนะ
ดูเด็กเออดูอ่อนเยาว์
ผมผมผมถามคำถามเดียวพี่กังวลจุดไหนของใบหน้าพี่ที่ทำไมทำไมถึงแบบอยากทำไมถึงต้องทำอ่ะ
เออ อยากทำ TRP โปรแกรม
อืมกังวลตรงไหนนะพี่
อืม ตรงที่มันห้อยเนี่ยค่ะ
อ่าแก้มย้อย
อ๋อ
แก้มย้อยออก
อ๋ออันนี้คืออยากให้มันหายไปหายไปเลยอ่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ๆใช่
อืม
แล้วก็คือแบบก็เห็นธีรพรว่าทำได้ก็เลยมาอืมแล้วคือทำไปก็คือไม่มีไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมพี่
คือรอยช้ำเนี่ยน้อยมาก แล้วก็แผลก็เล็กมาก
อ่า
อย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
ถ้าไปเทียบกับ ที่เห็นคนอื่นทำเนี่ย โอ้โฮ เขียวนาน
อืม
นี่ที่เป็นเนี่ยแค่อาทิตย์เดียวเป็นจุดเล็ก ๆ ไม่เยอะอะไร
อ่าโอ้ยมันแล้วแต่คนเนาะพี่
แล้วเราใช้คอนซีลเลอร์ติดก็ไม่
อืม
บางบางคนบางคนก็ไม่มีเลยนะ
อืม
เออบางคนก็มีจุดเล็กๆบางคนก็มีนิดหน่อยอะไรอย่างนี้แต่บางคนก็มีแบบเป็นเป็นเรียกว่ามากมากกว่าที่อื่นไหมก็ไม่ก็ไม่เชิงนะ
อืม อืม
มันมันแล้วแต่คนบางคนเป็นเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่คนเป็นเบาหวานเขาจะเป็นเยอะหน่อยพี่มีโรคประจำตัวอะไรไหมพี่
อืม
มี
มีด้วยเหรอ
เป็น Mini Stroke
โอ้
อืม
แต่ว่าคุณหมอก็
มินิ
เอ่อ มีทีมงานที่ช่วยบอกว่าให้ลดยากี่วัน กี่วัน แล้วก็พอผ่าเสร็จก็หลังจากนั้นกี่วัน กี่วัน คือ คือมีทีมแพทย์ที่เราเชื่อถืออะ
อ่าก็คือ
อ๋อ
เชื่อถือ
นอกจากทีมผ่าตัดแล้วก็จะมีทีมแพทย์เอ่อวิสัญญีคอยดูแล
ใช่ ใช่ๆ
อ๋อพี่ก็เลยพี่ก็
ความปลอดภัย
ๆๆใช่ๆ
เลยแบบมันมั่นใจขึ้นอีก
ๆๆ ใช่ ๆ เพราะเรามีโรคประจำตัวไง แล้วมันอันตรายที่แบบว่าพอหยุดยาสลายลิ่มเลือดเนี่ย
อืม
มันจะผ่าตัด้ไม่ได้
โอ โอ้
อืม
แต่ว่า
พี่พี่กินยาสลายริ่มเลือดอยู่
ใช่ๆ ๆ
กินกินมาแบบตลอดเลยเหรอพี่
เพิ่งเป็นได้ สามสี่ ปีเนี่ย
อ๋อ
อืม
แต่คุณหมอก็แบบให้ความเชื่อมั่นน่ะ ไม่ต้องกลัว นี่นะยาให้ทำอย่างงี้ปฏิบัติตาม เราก็เชื่อเชื่อ
อืม
เชื่อ เชื่อมั่น
ก็คือว่าใครที่มีโรคประจำตัวอะไรแล้วก็อยากที่จะทำ TRP โปรแกรมเนี่ยก็คือมาปรึกษากันก่อนได้ว่าแบบ
อ๋อ
ใช่ๆใช่
ทำได้ไหมควรที่จะอะไร
โอ้
ๆ ๆ
ยังไงเพราะว่า
ก็ควรควรจะปรึกษาก่อนเนาะ
ใช่เพราะว่าธีรพร
อืมใช่ ๆเพราะมันอันตราย
ใช่ธีรพรมีมีแพทย์มีทีมแพทย์มีทีม
ใช่
อ่า
อาจารย์แพทย์วิสัญญีนะครับ
ใช่ ใช่
ไอไอ mini stroke นี่คือไอเส้นเลือดในสมองเหรอพี่
อุดตัน
อ๋อ
นิดหนึ่ง
อืม
อืม
คือมันจะชาซีกซ้ายเนี่ย
โอ้
แต่ว่าเป็นแวบ
อืม
ๆ ๆ แล้วมันก็หาย
อืมครับ
แต่ว่า แล้วก็ แต่รักษาอยู่ที่อเมริกานะ แล้วก็
ครับ
อ๋อพี่ก็รักษาอยู่ก็กินยามาเรื่อยๆอันอันนี้ก็คือทำทำมาได้หนึ่งเดือนได้ได้กินกินยาหรือยัง
อืม กินยาค่ะใช่ สี่ปีแล้วค่ะ
อ๋อทำก็คือ
อ๋อเป็นสี่ปีแล้ว
รักษามาสี่ปีแล้ว
อา
อ่าแล้วก็พอมาทำที่ธีรพรเนี่ยก็คือ
ก็มีทีมแพทย์ที่ดูแลเรื่องนี้อย่างดี
อืม
ก็ถึงได้เชื่อมั่น
แล้วแล้วแล้วบอกบอกบอกกับคนดูหน่อยพี่ว่าแบบเรียกว่าไงอะคนที่เป็น mini stroke นี่มันต้องงดยากี่วันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุณหมอก็จะดู เอ่อ ขนาดของยาเนี่ยค่ะว่ามันมีความแรงแค่ไหนแค่ไหน
อ๋อต้องดูประเภทด้วย
ก็จะ คือจะต้องมาคุยแล้วก็ศึกให้คุยกับคุณหมอคุณหมอก็จะบอกแนะนำ
ครับ
ว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
อ่า
อ๋อแล้วก็พองดไปเสร็จปุ๊บก็ตอนนี้พี่ก็กินกินได้แล้ว
อ่าปกติแล้วค่ะ
อ๋อก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหา
อืมแล้วตอนนั้นคือพี่ตื่นเต้นไหมในตอนทำอ่ะ
ไม่ไม่ตื่นเต้นเพราะว่า
ไม่กลัวเลยเหรอพี่พี่เป็นโรคประจำตัว
ไม่กลัวไม่ไม่กลัวเพราะว่าก็อยู่กับคุณหมอทั้งนั้นน่ะ
อืม
ทุกคนหมอชุดหนึ่งเข้ามาคนนี้หมอที่เกี่ยวกับตานะคะคนนี้ก็เกี่ยวกับหน้านะคะคนนี้ก็เกี่ยวกับ
อ๋อ อ๋อ
เอ่อที่จะดมยาสลบอะไรคือหมอเข้ามา
เขามาแนะนำตัว
โอ้ยผม
แนะนำใช่
แล้วก็
นึกภาพผมนึกภาพออกเลยโอ้
ใช่ใช่แล้วก็ให้คำแนะนำอ่า
ออกว่าเป็นทีมนี้ทีมนี้ทีมนี้แต่ละทีมอ๋อก็คือ
ใช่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 
อ๋อ
แล้วก็
พี่อย่างคุณพี่
สร้างความเชื่อมั่นให้แบบ
สุดสุดเลย
โอ้ย ไม่กลัวเลย
อ๋อ
ไม่กลัวด้วย
ก็คือดึงหน้าเสร็จเอ่อ TRP โปรแกรมส่วนหนึ่งเสร็จแล้วก็ทีมแพทย์อีกอีกชุดหนึ่งก็เข้ามาใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อก็เป็นคนละทีมกัน
อืม
ไม่ก่อนที่จะทำอะเขาก็จะ
อ๋อก็มาคุย
มาเข้ามาคุยจนเราเรามีความเชื่อมั่นนะ
อ๋อครับ
อ่าฮะ
อ๋อโอ้ดีเลย
อืม
ขอบคุณมากนะคะ
อ่าโอเคพี่พี่เขารีบพี่เขารีบจบไลฟ์
<laughs> จบไลฟ์เองแล้ว
พี่รีบไป
เอง ป่ะ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายขอดูรูปสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาอ่ะ
พี่เขารีบพี่เขารีบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารีบให้พี่เลย
เปรียบสุดท้ายแล้วอ่ะอ่ะ อ่ะนี่นะครับเป็นรูปก่อนทำปัญหาปัญหาตอนแรกก็คือหนักๆเลยก็คือเป็นแก้มย้อยกับร่องน้ำหมากเลย
ก่อนทำ อ่าพี่เขากังวลสุดแก้มย้อยร่องร่องตรงนี้แล้วก็ตรงคอเนาะ
ครับ
อ่า
ตาก็ตกด้วย
หางตาตกอ่าพี่เขาเลยดึงสองช่วงไปแล้วก็ทำ
ครับ
TRP โปรแกรมเติมทั้งใบหน้าเลย
ครับอันนี้ก็ทำมาประมาณหนึ่งเดือน
อ่า อืมครับ
ใช่
โอเคจบไลฟ์
ครับจบไลฟ์
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ฝากไม่
<laughs>